สวัสดีค่ะ น้องใบเตยนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะ ที่น้องใบตองเนี่ยปิดเทอมนั่นเอง เย้ แล้วก็ห่างหายไปกับการทำคลิปอีกแล้วนะคะทุกคนก็คิดถึงเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแลกแลกของนะคะจาก M Stamp นั่นเอง
อ่าใช
ใช่ก็จะมีนี่นะคะ
่
อย่างแรกก็คือกระเป๋าชวนป่วนนะคะ ใช้ เจ็ดสิบเก้า ดวงนะคะ บวก หนึ่ง บาท
หรือ
ใช่ หรือ point นะคะ จะเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย point นะคะ
อ่าใช่
ใช่ มีสองลายนะคะ
มีลายอะไรบ้างคะ
อันนี้ อันนี้จะเป็นลายบาวและออโต้
บาว ออโต้
ใช่ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นบาวและของเพื่อนใช่ไหม
อ่า แล้ววันนี้น้องใบตองจะมาแลกตัวไหนคะ
มาแลกตัวนี้นะคะ บาวและของเพื่อนใช่
อ่าอ่ะแล้วบอกเพื่อนๆก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้นะคะ อันนี้มีแก้วมักคู่หูนะคะ พร้อมถุงผ้าด้วยนะ
นี่พร้อมถุงแบบนี้เลยเท่าไหร่คะ
ใช่อันนี้ อันนี้หนึ่งร้อยเก้าดวงนะคะ บวกหนึ่งบาท บวกเงินหนึ่งบาทนะคะ
อ่าหรือใช้แต้ม
หรือใช้ point นะคะ
อ่า ใช้ point
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย point
อ๋อ แล้วต่อไป อุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้แม่ชอบ
ต่อไปเออ อันนี้นะคะ
ชุดชามอะไรคะ
ชุดชามสเต
สแตนเลส
สเตเลเอเดสเตเลนะคะทุกคน ยกแก๊ง
ชุดชามสแตนเลสยกแก๊งมีกี่ใบ
เออ
อุ้ยมีสามใบแม่ชอบ
ใช่ นะคะทุกคนหนึ่งอันนี้เป็นสแตมนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดวง บวกหนึ่งบาทเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถ้าใช้เป็น point นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย point นะคะ
นี่น่ารัก อันนี้อันนี้
ต่อไปต่อไปต่อไป
ต่อไปเป็นหมอน
เป็นหมอนซ่อนผ้า
หมอนผ้าห่ม
หมอนซ่อนผ้า
โอ้ย
ผ้าห่มนั่นแหละนะคะทุกคน
อ่าฮะ
ใช้สองร้อยเก้าสิบเก้าแสะเก้าสิบเก้าดวงนะคะทุกคนบวกหนึ่งบาท บวกเงินหนึ่งบาท
อ่า อ่าฮะ
หรือทุกคนจะใช้เป็นสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย point ก็ได้นะคะ
มีกี่ลาย
มีสองลาย
มีสองลายอุ้ยนี่
ให้สะสม
อันนี้นี่ลายสวย เห็นปะอันนี้คือผ้าห่มที่ข้างในนี่ถ้าเป็นลักษณะเป็นหมอนก็เป็นแบบนี้
ใช่มีผ้าห่ม
แต่พอดึงออกมาเป็นผ้าห่มก็จะมีสองลายลายนี้
ใช
กับ่ลายนี้
และอันนี้ใช่ไหม
และสุดท้ายเลยอันนี้คือแบบใช้แสตมป์เยอะมาก
เยอะมาก อันนี้นะคะคือใช้แซมเยอะมากเลยใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะ หรือโต๊ะนะคะ สารพัดประโยชน์ โอ้โห
อ่า อันนี้
ใช้ใช้เจ็ดร้อยเก้าดวงนะคะ ถ้าเป็นสแตมเนี่ยบวกกับเงินหนึ่งบาท
อืม
แล้วก็ถ้าใช้เป็น point เนี่ย ก็จะเป็นเจ็ดหมื่นเก้าร้อย point นะคะทุกคน
อืมก็
แต่ก็คุ้มอยู่นะ
มีลายเดียวเนาะ
ใช่
โอเค อันนี้เราบอกเพื่อนๆแล้วว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมมีแลกอะไรบ้างแต่วันนี้เราจะไปเอา
แต่ว่า ใช่แต่ว่าเรา
กระเป๋า
ใช้ point กับแสตมป์น้อยที่สุดแล้ว
ใช่ อันนี้เราเริ่มอันแรกเลยนะ เราจะใช้แสตมป์เนาะ
ใช่แล้ว
ใช้แสตมป์แต่เราใช้เป็น m stamp นะคะ เราก็ต้องเอามือถือมาด้วยเนาะ โอเคไปเข้าไปในเซเว่นกัน
ใช่แล้วค่ะ
ไปเด้อ
แล้ว
โอเค แล้วเดี๋ยวให้พี่เขากด ได้ไหม
ตอนนี้นะคะเราก็ไปแลกกับพนักงานเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่ก็รอรับนะคะ วันที่เท่าไหร่นะ วันที่
วันที่เก้า
เก้า
วันที่เก้าเดือนหน้านะคะ วันที่เก้าเดือนสิบนะคะทุกคน มันจะมีบอกนะ
ใช่แล้ว
เห็นไหมคะ เขาบอกให้มารับสินค้า อ่า วันที่เก้าเดือนสิบถึงวันที่ยี่สิบเก้าเดือน สิบนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าน้องใบตองมารับสินค้าแล้วจะไปรีวิวให้เพื่อนๆดูไหมคะ
รีวิวค่ะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราไปต่อพี่เต้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวรอดูนะคะว่ากระเป๋าจะสวยขนาดไหน รอดูน้องใบตองรีวิวให้นะคะ
ชอบ